ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์นะครับ ผมก็จะมีตัวย้ำอย่างนี้นะ มีตัวย้ำ สำหรับใส่เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ ผมก็จะใช้ตัวย้ำตัวนี้ มีท่อนะครับ ผมก็จะมีท่อย้ำอย่างนี้ สายไฟผมก็จะย้ำใส่ตรงนี้ นะครับ ถ้าเราเชื่อมแล้วก็มันอยู่กับความร้อนนะครับ เวลาเราเชื่อมมันอยู่กับความร้อน มันก็จะละลายนะครับ เราก็ต้องหาอะไรย้ำเอานะครับ ผมก็จะใช้ตัวย้ำอย่างนี้
นี้ผมจะพามาหัดซ่อมเตาไมโครเวฟกันนะครับ
ผมก็จะย้ำอย่างนี้อยู่นะครับด้านนี้ก็จะย้ำเหมือนกันนะครับ
อาการเสียของเครื่องนี้นะครับ เราเปิดตั้งเวลาแล้วนะครับ ปรากฏว่าไฟไม่เข้านะครับ อาการเสียลักษณะนี้อะไรมันเสีย เรามีแนวทางแก้ไขยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เมื่อเราแกะฝาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับของ ไมโครเวฟนะครับข้างในนะ สิ่งแรกที่เราจะมาเช็คดูนะครับ จะมาดูแผงข้างบนนี้ครับ จะมาดูที่ฟิวส์ตัวนี้นะครับ ฟิวส์ไฟ 220 นะปรากฏว่าฟิวส์น่าจะขาดนะเห็นดำนะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะ